สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านนาจะพามาเบิ่งแมคโครเนาะ แมคโครขุดบ่อใหญ่จ้ะ นี่เนาะจ้ะ อันนี้ขุดครึ่งหนึ่งนะจ๊ะเนี่ย นี่เขาก็จะขุดครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ วันนี้ก็ทำงานกันสองคันนะจ๊ะ นี่ มาสองคันจ้ะ อีกฝั่งก็จะอยู่ฝั่งนี้เนาะ อันนี้ทำงานสองคันจ้ะ เขาก็โครงการเขาก็จะทำฝั่งโน้นให้มันเสร็จเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งทางโน้นจ้ะ นี้เนาะ เขาก็จะทำเริ่มทำ แต่ดูแล้วโครงการน่าจะเป็นสองชั้นจ้ะ เนาะ สองคันช่วยกันจ้ะ ตรงกลางนู้นเขาก็ขุดเสร็จแล้วนะจ๊ะ เขาก็จะเอาน้ำฝั่งทางนี้จ้ะ นี่ทางนี้ยังไม่ได้ขุดเนาะ ลงไป เดี๋ยวเขาก็มาทำฝั่งทางนี้จ้ะ เขาทำคนละฝั่งจ้ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนองใหญ่เนาะจ้ะเนาะ หนองแค่หนองใหญ่จ้ะ บริเวณนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะเนี่ย นี่เขาปล่อยน้ำลงหมดแล้วจ้ะนี่ เขาปล่อยลงที่ว่าฝั่งทางนู้นเนาะที่เขาขุดเสร็จนะจ๊ะ เขาก็ขุดเสร็จแล้ว แต่ว่า เขาก็เหลือริมๆขอบๆเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เขาก็มาแต่งขอบกันจ้ะ แมคโครก็เริ่มแต่งขอบเนาะ นี่จ้ะ เขาปล่อยน้ำลงแล้วจ้ะฝั่งนู้น ถ้าเขาแต่งขอบเสร็จเขาก็คงมาทำฝั่งนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ วันนี้ก็มาสองคันเลยจ้ะ ช่วยกัน นี่จ้ะ ถ้าเขาขุดเสร็จหรืออะไรเสร็จสาวบ้านนาก็แต่งเสร็จขุดเสร็จเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะมารีวิวให้ดูอีกทีเนาะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเนาะ ช่วงนี้เขาก็ยังทำอยู่จ้ะ นี่กำลังดำเนินการเนาะจ้ะ ก็คงอีกเป็นเดือนละจ้ะถึงจะเสร็จชุดนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำจ้ะเขาเพิ่งปล่อยน้ำลงเนาะ เขารอให้น้ำมันแห้งสักหน่อยเคลียร์ฝั่งนู้นก็คงแห้งละจ้ะ นี่เนาะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำค่ะ ซึ่งเป็นหนองใหญ่จ้ะหนองชุมชนเนาะหนองใหญ่ นี่จ้ะ เป็นหนองทำประปาเนาะ แมคโครทำงานเนาะ นี่จ้า ก็ถ้าเขาขุดเสร็จเนาะสาวบ้านนาก็จะมารีวิวให้ ดูอีกรอบเนาะค่ะเนาะว่ามันจะสวยงามแค่ไหนเนาะ กับบ่อนี้เนาะจ้ะ นี่จ้า คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า